แล้วอีกช่องหนึ่งล่ะ
นำสายซิลิโคนที่ต่อกับสายสูตรเด็ด
จะทำไงต่อครับ
ดันเข้าไปค่ะ เข้าไปในปาก สามวินาที หลังจากนั้นดึงออกมา
เจ๊เจ๊ทำอะไรอยู่ครับ
เปลี่ยน filter เครื่อง suction ไง
แล้วฟิลเตอร์มันมีประโยชน์ยังไงเหรอ
ป้องกันสิ่งสกปรกเข้าเครื่อง
แล้วฟิลเตอร์ตัวนี้จะต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่ล่ะครับ
เปลี่ยนเมื่อสกปรก หรือหรือว่าถ้าเขาใช้บ่อยๆ ใช้ทุกวันก็เปลี่ยนสามอาทิตย์ครั้งก็ได้ค่ะ
แล้วราคามันแพงไหม
ตัวนี้ไม่แพงเลย ตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเอง จัดส่งฟรีด้วยนะ
แล้ววิธีการเปลี่ยนล่ะครับ เปลี่ยนยากไหมเอ่ย
ไม่ยากเลย ถอดข้างบน แล้วก็ถอดข้างล่าง นำสายซิลิโคนสั้นใส่เข้าไปด้านข้าง นำซิลิโคนสายยาวใส่ไปอีกข้างหนึ่ง นำซิลิโคนทั้งสองสายเสียบให้แน่น นำด้านซิลิโคนด้านสั้นใส่เข้าไปในตัวเครื่อง นำซิลิโคนด้านยาวใส่เข้าไปในกระป๋อง ให้แน่นทั้งสองข้าง
เจ๊แล้วอีกช่องหนึ่งล่ะ เอาไว้ต่ออะไร
ใช้สายซิลิโคนยาวที่ต่อกับสายดูดเสมหะ ใส่เข้าไปในช่องนี้ สัญลักษณ์บอกรูปคน นำสายดูดเสมหะต่อกับ fingertip นำ fingertip สายต่อกับสายยาว
วิธีการใช้งานล่ะครับ
ใช้ไม่ยากค่ะ นำสายดูดเสมหะ ใส่เข้าข้างกระพุ้งแก้มคนไข้
จะทำไงต่อครับ
ดันเข้าไปค่ะ เข้าไปในปาก สามวินาที หลังจากนั้นดึงออกมา ทำจนกว่าเสมหะไม่มีค่ะ
แล้วสายดูดเสมหะตัวนี้แพงไหมครับ
ไม่แพงเลยค่ะ ห่อละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทถึงสองร้อยห้าสิบบาท
ในหนึ่งห่อมีกี่เส้นล่ะครับ
มีทั้งหมดห้าสิบเส้นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกัน สายดูดเสมหะจะมีหลายขนาดค่ะ ตั้งแต่เบอร์แปด เบอร์สิบ สิบสอง สิบสี่ แล้วก็สิบหกค่ะ สายดูดเสมหะจะเป็นยี่ห้อสีเขียว ที่ถือขึ้นมานี้จะเป็นเบอร์สิบสี่นะคะ หัวจะเป็นสีเขียว ถ้าลูกค้าใช้เยอะสามารถซื้อยกลังได้ค่ะ สนใจสอบถามได้ค่ะ ที่ร้านกอล์ฟออกซิเจน ตรงข้ามที่รางรถพระอาจารย์พบโชค บนถนนบายพาสฝั่งตะวันตกห้วยปลากั้งค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง หรือ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด สอง ห้า สาม สอง ห้า สวัสดีค่ะ